สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับน้องเปียโนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ที่ Mark Bio Technology ค่ะ น้องเปียโน วันนี้มาทำอะไรเอ่ย
ก็วันนี้นะคะมาชิมกาแฟสูตรใหม่ค่ะที่พีวิชี่เขาได้ขึ้นสูตรมาสำหรับตัว พิชชี่เอสสูตร2นะคะสำหรับคนที่ดื้อยามากๆใช่ค่ะ
เป็นตัวลดน้ำหนักนะ เป็นสารสกัดที่เป็น
ใช่
นวัตกรรมไมโตคอนเดรียนะคะเผาผลาญระดับไมโตคอนเดรียเนาะจากประเทศ
ใช่
USA อย่างนี้เลยดีกว่า คืออย่างนี้ต้องบอกเลยว่าเขามาเจอพี่วิชี่เนี่ยตั้งแต่ตอนใส่ชุดนักศึกษา
ใช่ค่ะเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นอ้วนค่ะแล้วก็ได้ลองทานก่อนสูตรหนึ่งสูตรกาแฟสูตรช็อกโกแลตนะคะทานมาตลอดทานจนแบบเฮ้ยมันลดจริงๆแล้วหยุดทานมันก็แบบไม่มีเอฟเฟกต์โยโย่อะไรเงี้ย มีสินค้าที่ทำกับ Mark Bio ทั้งหมด8 ตัวค่ะ
โอ้มีอะไรบ้างคะ
จะเป็นตัวลดน้ำหนักตัวดีท็อกกาแฟลดน้ำหนักแล้วก็ช็อกโกแลตลดน้ำหนักค่ะแล้วก็ปีนี้นะคะเพิ่งจะทำสกินแคร์รักษาสิวใช่ค่ะ
นะเป็นในเรื่องของกลุ่มสิว
ก็มี4ตัวนะคะจะเป็นเซรั่มส้มสดนะคะแล้วก็มีครีมไฮโดรเจลลี่มาร์คทองคำเคียวพัตตาแล้วก็สบู่ทับทิมล้างหน้าค่ะ
ค่ะ สุดยอด อยากให้น้องเปียโนนะคะพูดถึงความประทับใจที่ได้มาผลิตสินค้ากับทาง Mark Bio ค่ะ
ค่ะก็อันดับแรกเลยนะคะตอนที่มาตอนแรกอ่ะก็เป็นแบบเด็กน้อยตัวเล็กๆแบบไม่ได้มีโปรไฟล์อะไรเลยนะคะแต่พี่วิชีนะคะเจ้าของโรงงานดูแลโนเองตั้งแต่วันแรกค่ะแบบว่าไม่ได้แบ่งว่าเป็นคนมาผลิตใหม่หรือว่าเป็นคนที่แบบเพิ่งจะเข้ามายังไม่ทันได้ผลิตหรือว่าไม่ได้ผลิตเลยอะไรเงี้ยแต่นี่คือพี่วิชีลงมาดูแลโนเองกับแล้วก็พี่คานินนะคะทั้งสองคนคือดูแลโนเองตั้งแต่วันแรกแล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับสินค้าดีทุกอย่างเลยค่ะ
ดีใจเวลาเห็นเขาแบบประสบความสำเร็จที่สำคัญเขาขายของที่ดีแล้วก็มีคุณภาพ
ใช่ค่ะ
ให้กับผู้บริโภคด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการขายของเขาเป็นการขายไม่ใช่ขายครั้งเดียว
ไม่ใช่สินค้ากระแสแต่เป็นสินค้าที่ขายด้วยคุณภาพค่ะ
เดี๋ยวยังไงเรานะคะก็จะมีอีกเทศกาลเหมือนกันนะคะมามอบของขวัญสวัสดีปีใหม่
ใช่ อืม
โอเค นะคะทุกเทศกาลเราก็ต้องเจอกันของขวัญสวัสดีปีใหม่ให้กับน้องเปียโนน้องสาวสุดที่น่ารักนะคะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ